ก็ตอนนี้ผมได้ทำการปั้น Ranger ทั้งสองตัวนี้เป็นร่างเก้าดาว max แล้ว แล้วผมก็ได้ ก็สำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกม LINE Rangers แต่ไม่ค่อยมีเวลาเล่น อยากจะฟาร์มแบบออฟไลน์แต่ก็ทำไม่ได้ วันนี้ผมมีแอปดีๆจะมานำเสนอ ก็เป็นทางด้านของแอป UgPhone แอปพลิเคชันที่จะมาช่วยให้เพื่อนๆ ฟาร์มเกมได้แบบไม่มีสะดุด แถมยังสามารถฟาร์มเกมในรูปแบบออฟไลน์ได้อีกด้วย ซึ่งทางแอป UgPhone มีระบบที่สามารถปล่อยให้บอทฟาร์มได้ทั้งวัน โดยที่เพื่อนๆไม่ต้องกังวลว่าแบตจะหมด เพราะว่าทางแอปรองรับระบบในการปิดหน้าจอโทรศัพท์ แถมยังไม่พอสามารถปิดอินเทอร์เน็ตฟาร์มได้อีกด้วยทำให้การฟาร์มของเราเนี่ยฟาร์มได้แบบไม่มีสะดุดนั่นเอง ราคาเริ่มต้นเพียงแค่วันละ สิบ บาท สำหรับวิธีในการดาวน์โหลดก็สามารถดาวน์โหลดได้ทั้งในระบบ iOS แล้วก็ระบบ Android หรือใครจะไปตามลิงก์ที่ผมแปะไว้ให้ใต้ description ใต้คลิปนี้ก็ได้เหมือนกัน สำหรับผู้ใช้ใหม่สามารถกรอกโค้ด ไลน์ สองสอง เพื่อรับส่วนลด ยี่สิบ บาทได้ อย่าลืมไปดาวน์โหลดมาใช้งานกันเยอะๆนะครับ ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปกันนะครับผมสำหรับใครที่สนใจเติมแพ็กเกจอื่นๆต่างๆในเกม LINE Rangers ในระบบ iOS ผมก็ขอแนะนำเป็นร้านเจน้ำกระทะ Top Up Center เลย ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย แล้วก็เปิดมานานกว่า หก ปี ทางร้านรับเติมทุกแพ็กเกจในระบบ iOS ครับผมสำหรับใครที่อยากจะเติมแพ็กเกจอื่นๆต่างๆในเกม LINE Rangers ก็สามารถไปจัดกันได้ที่ร้านเจน้ำกระทะ Top Up Center ได้เลย ลิงก์ตัวจริงเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้ description หรือใต้คอมเมนต์เลยนะครับผม สวัสดีคนทุกๆคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง iSunFunny กับเกม LINE Rangers สำหรับคลิปนี้เรามาอยู่กันที่หน้าต่าง ไอ ดี อดัมกับ Ranger ทั้งสองตัวที่อยู่บนหน้าต่างทีม ไอ ดี นี้ ซึ่งผมไม่ได้ทำคลิปปั้น Ranger มาแบกทีมนานมากๆแล้วคลิปนี้ผมก็เลยมาจัดหนักจัดเต็มกันที่ ไอ ดี นี้นั่นเองฝั่งซ้ายมือของเราจะเป็นตัวธาตุมืดที่เป็นตำแหน่งของตัวชนใกล้ที่เก่งที่สุดในเซิร์ฟเวอร์ และก็ฝั่งขวามือจะเป็นตัว damage ธาตุแสงที่ตึงที่สุดในเซิร์ฟเวอร์เช่นกัน คลิปนี้ผมจะมาปั้น Ranger ทั้งสองตัวนี้เป็นร่างเก้าดาว max ทั้งคู่ ไม่รู้ว่าผมจะเสียทรัพยากรทั้งหมดเท่าไหร่ แต่ผมจะปั้นให้สุดกับ ไอ ดี นี้แน่นอน และผมจะเอาไป test ให้ดูด้วยว่าสองตัวนี้ทำไมผมถึงต้องปั้นสุดขนาดนี้อ่ะเดี๋ยวเรามาทำการปั้นเจ้าตัวของยมทูตเป็นร่าง hyper กันก่อนเลย ซึ่งวัตถุดิบในการสลับผมก็เตรียมมาพร้อมแล้ว แล้วก็น่าจะเหลือด้วยนี่ก็ตามนี้เลย เดี๋ยวเรามาสลับเป็นร่าง hyper กันก่อน แล้วก็ยัดกบให้กับ Ranger ตัวนี้กันก่อนเลย เพราะว่าผมจะสลับทั้งคู่เป็นร่างเก้าดาวพร้อมกัน เพื่อที่จะไม่ทำให้เสียเวลา เดี๋ยวผมไปตีบวกยมทูตเป็นร่าง hyper max กันก่อนเลย ตอนนี้โยมทูตของผมก็เป็นร่าง Hyper Max แล้วขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราจะมาสลับร่างเป็นร่างเก้าดาวกันทั้งสองตัวเลยแล้วก็มาลุ้นความสามารถด้วยซึ่งความสามารถที่ผมอยากได้หลักๆก็คือร่างโคลนนั่นเองก็สำหรับเจ้าตัวของโยมทูตผมอยากได้หลักๆคือความสามารถร่างโคลนแต่ถ้าผมไม่ได้ความสามารถนี้ผมยังมีตั๋วรีความสามารถอีกสามใบเพื่อทำการรีความสามารถให้ได้ร่างโคลนเนื่องจากว่า combo ทางด้านของตัดแร่มันมาแรงมากๆช่วงนี้ผมก็เลยต้องปั้นสองตัวนี้คู่กันแล้วก็เอามาใช้งานนั่นเองบอกได้เลยว่าการปั้นครั้งนี้ไม่เสียของฟรีแน่นอนอะเดี๋ยวเรามาปั้นกันที่ตัวของบาวล็อกเป็นตัวแรกเนื่องจากว่าตัวนี้เป็นตัว damage ของทีมผมและผมต้องการสลับตัวนี้เป็นร่างเก้าดาวตัวแรกนั่นเองความสามารถผมขอความสามารถที่ดีแค่นั้นก็พอแล้วหลักๆคือผมอยากได้แค่ร่างโคลนนอกนั้นคือผมไม่ต้องการเดี๋ยวเรามาลุ้นกันที่รอบนี้กันเลยว่าผมจะอัปเกรดเป็นร่างเก้าดาวและได้ความสามารถที่ผมต้องการหรือเปล่าก็มาลุ้นกันเลยรอบนี้ร่างโคลนมาโอ้โหได้เป็นต่อต้านไอเทมมาอันนี้เดี๋ยวผมขอเก็บไปคิดอีกนิดนึงละกันเพราะว่าตั๋วรีความสามารถผมมีน้อยมากๆก็ถือว่าได้อยู่เหมือนกันแหละสำหรับความสามารถตรงนี้ได้ความสามารถที่เป็นต่อต้านพายุฝนมาผมว่ามันก็มีจุดที่ใช้งานดีอยู่แต่ว่าถ้าจะดีก็ให้มันได้ร่างโคลนมันน่าจะดีกว่านี้มาตัวต่อไปที่เราจะสลับเป็นร่างเก้าดาวกันก็จะเป็นเจ้าตัวของยมทูตหรือว่าบาวยมโลกนั่นเองมาตัวนี้ขอให้ได้ร่างโคลนเถอะขอให้ได้ร่างโคลนมาโอ้โหได้ความสามารถพีชีพมาอันนี้ผมว่าไม่ได้ใช้แน่นอนสำหรับความสามารถนี้เพราะว่าเรนเจอร์ตัวนี้ผมไม่ต้องการความสามารถนี้แบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยผมอยากจะได้เป็นร่างโคลนมากกว่าขอเถอะตอนนี้ผมต้องพึ่งบารมีของผมแล้วแหละนิ้วของผมต้องแสดงอิทธิฤทธิ์แล้วแหละตอนนี้ ผมขอเถอะความสามารถร่างโคลนร่างโคลนเท่านั้นมาโอ้โหต่อต้านหลงเสน่ห์ ตราบใดที่เรายังไม่ย่อท้อผมก็ยังจะไปต่อขอความสามารถร่างโคลนเท่านั้นมาโอ้โหได้แล้วนี่แหละนี่แหละที่ผมต้องการได้ความสามารถดีๆแบบนี้ตัวต่อไปที่เราจะรีความสามารถก็หนีไม่พ้นตัวของบราวล็อกหรือว่าบราวตำนานล็อกนั่นเองตอนนี้คือผมดีใจสุดๆแล้วเพราะว่าผมได้ความสามารถดีมาหนึ่งตัวตัวต่อไปผมขอร่างโคลนเถอะไม่ก็ความสามารถฟื้นพลังก็ได้สองความสามารถนี้ ยังไงผมก็อยากได้แค่สองความสามารถนี้มา ขอร่างโคลนเถอะละโอ้โหได้เป็นความสามารถเพิ่มแร่สามร้อยมาถือว่ามันก็ยังได้ใช้แหละก็ถือว่าผมได้ความสามารถกึ่งแบบกึ่งจะดีก็ไม่ดีกึ่งจะแย่ก็ไม่แย่เอาเป็นว่าพอใช้งานได้แล้วกัน ต่อไปเราไปทำการยัดกบให้กับเรนเจอร์ทั้งสองตัวนี้แล้วก็ปั้นเป็นร่างเก้าดาว max กันเลยดีกว่าตัวแรกที่เราจะปั้นกันก็หนีไม่พ้นตัวของตัวแทนยมโลกมา กบเก้าดาวของผมได้ทำการสะสมมาถึงสองปีเลยผมเก็บมาแบบยาวๆแบบไม่ได้ปั้นตัวอะไรเลย และเพื่อที่ผมจะมาทำคลิปนี้ผมยอมลงทุนที่ไม่ปั้นเรนเจอร์ตัวอะไรเลยเพื่อที่ผมจะมาปั้นเรนเจอร์ตัวเก่งๆทั้งสองตัวนี้อ่ะตัวต่อไปที่เราจะปั้นก็เป็นตัวของบราวล็อกบอกได้เลยว่าของที่ผมได้ทำการเก็บมาในรอบนี้น่าจะหมดภายในคลิปเดียวโอ้โหคือท้อมากแต่ว่าไม่เป็นไรเพื่อคนดูผมทำได้มาตัวนี้ก็ max เหมือนกันบอกได้เลยว่าการใช้งานเรนเจอร์ทั้งสองตัวนี้ดีมากๆแล้วก็ confirm จาก ไอ ดี หลักของผมที่ใช้งานเก้าดาว max ทั้งคู่เป็นตัวที่เก่งมากๆและไปด้วยกันเป็นตัวที่โกงมากๆผมบอกเลยว่าคนที่เจอสองตัวนี้และเกียร์สุดโอ้โหคือชนะลำบากแน่นอนขั้นตอนถัดไปเราจะไปทำการปั้นเรนเจอร์ทั้งสองตัวนี้เป็นร่างเก้าดาว max กันเดี๋ยวผมขอตัวไปปั้นทั้งสองตัวนี้เป็นร่างเก้าดาว max ทั้งคู่กันเลยดีกว่า ก็ตอนนี้ผมได้ทำการปั้นเรนเจอร์ทั้งสองตัวนี้เป็นร่างเก้าดาว max แล้วแล้วผมก็ได้ทำการผ่านวัตถุดิบที่ผมได้ทำการสะสมมาตั้งสองปีบอกได้เลยว่าสองปีเต็มๆที่ผมเก็บสะสมมาจากตู้กาชาไม่ว่าจะเป็นรอบของกิจกรรมครบรอบหรือจะเป็นกิจกรรมต่างๆผมได้ทำการเก็บมาเยอะมากๆตั้งแต่ที่ผมปั้นเรนเจอร์เก้าดาว max มาผมหมดเยอะสุดก็ประมาณอ่าร้อยตัวแต่ว่ารอบนี้ผมเสียไปเกือบเกือบสามร้อยตัวเลยถือว่าเยอะมากๆแล้วก็คุ้มค่าแก่การปั้นมากๆเพราะว่าตอนนี้คือเรนเจอร์ร่างทองทั้งสองตัวนี้มันอยู่ใน ไอ ดี ของผมเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วผมจะมาบอกเหตุผลด้วยว่าทำไมผมถึงปั้นเรนเจอร์ตัวนี้คู่กันแล้วก็ทำไมผมถึงต้องอ่านำเรนเจอร์ทั้งสองตัวนี้มาปั้นในเวลาพร้อมกันด้วยอ่ะเดี๋ยวเราไปทดสอบให้ดูกันเลยว่าทั้งสองตัวนี้เป็นยังไง ผมจะมาทดสอบตัวแรกกันก่อนก็เป็นเจ้าตัวของบราวตัวแทนยมโลกหรือว่าหลายๆคนเรียกกันว่าบราวยมทูตทำไมผมถึงต้องปั้นเป็นร่างเก้าดาว max ตัวนี้คือตัวชนใกล้ที่เป็นธาตุมืดที่เก่งที่สุดแล้วไม่มีตัวไหนที่ทดแทนเรนเจอร์ตัวนี้ได้เลยเนื่องจากว่า summon มันเป็น summon ที่ป่วนมากๆเรนเจอร์โดยโดยแต่เดิมแล้วมันเป็นตัวที่ไม่ค่อยถึกอันนี้ผมบอกตรงๆเลยว่ามันไม่ค่อยถึกเลยแต่ว่าความถึกมันลงมาอยู่ที่ summon หมดเลย summon คือเลือดเยอะมากๆแล้วก็โอ้โหคือเป็นตัวหนึ่งที่เกรียนมากๆเลยสำหรับ summon ตัวนี้ความกว้างของ skill มีการข้ามด้วยแล้วก็ลึกมากๆใครที่โดนใบทีนึงคือไม่ต้องเล่นกันเลยทีเดียวผมก็เลยตัดสินใจที่จะปั้นเรนเจอร์ตัวนี้ขึ้นมาเล่นนั่นเองแต่ว่าความเปราะบางของเจ้าตัวของโยมทูตถือว่าค่อนข้างที่จะอยู่ในระดับปานกลางแล้วกันเพราะว่าถ้าปั้นเป็นร่างเก้าดาว max ความถึกก็จะเยอะมากกว่าเดิมนิดหน่อยแต่ว่าส่วนมากแล้วที่เราเห็นบน top เขาใช้กันก็เพราะในเรื่องของ summon ของเขานั่นเองซึ่ง summon ของเขามีความกว้างที่ลึกมากๆข้ามระดับสองด้วยแล้วก็ summon ตรงนี้ต้านพายุด้วยนั่นเองก็เลยทำให้หลายๆทีมบนลีกตำนานเลือกที่จะใช้เรนเจอร์ตัวนี้เยอะมากๆตัวต่อไปที่เราจะมาทดสอบกันก็เป็นตัวของบราวล็อกนั่นเองทำไมผมถึงต้องปั้นตัวของบราวล็อกเดี๋ยวผมเอาพูดคุยให้ฟังละกันสำหรับเรนเจอร์ตัวของบราวล็อกก็ยังเป็นตัว damage แสงที่ตึงมากๆแล้วก็น่าจะเป็นตัว damage แสงที่โกงที่สุดในเกมนะตอนนี้แล้วถึงแม้ว่าจะโดน nerf มันหนักก็ตามแต่ส่วนใหญ่แล้ว ที่บน top ตำนานเขาไม่เอาออกกันเพราะเรื่อง damage นี่แหละนี่ขนาดผมใส่ damage แค่ไม่กี่จุดนี่ก็โอ้โหซัดไปสองทีคือเกินครึ่งหลอดแล้วแล้วก็ damage ของเขาคือไว้ใจได้เลยใครที่ต้องการตัว damage แสงเก่งๆตัวนี้ก็ยังเป็นตัวที่ตอบโจทย์อยู่มากๆแล้วก็เป็นตัวที่หาตัวจับได้ยากมากๆเหมือนกันถึงแม้ว่าจะโดน nerf สักเท่าไหร่แต่สุดท้ายแล้วก็ยังเป็นตัวที่น่าใช้งานมากๆถึงตัวนี้จะไม่มีข้ามแต่ skill ของเขาลึกอยู่แล้วใครที่เอาไปใช้คู่กับเจ้าตัวของบอสผู้กำกับหรือว่าเจ้าตัวของบอสมืดพวกนี้ผมว่าน่าจะดีมากๆเลยก็ตอนนี้ก็เห็นการใช้ค่อนข้างที่เยอะมากๆสำหรับ Ranger เจ้าตัวของบอสผู้กำกับกับบอสคนนอกกฎหมายซึ่งสองตัวนี้เป็น combo ตัดแร่ทั้งคู่เลยก็แล้วแต่ทีมว่าเขาจะใช้ Ranger ตัวไหนเป็นพิเศษความลึกของ skill เดี๋ยวผมให้ดูตัวของยมทูตกันก่อนละกันซึ่งยมทูตผมบอกได้เลยว่าตัวนี้ลึกจริงๆแล้วก็เป็นตัวที่ถ้าใครที่มีติดทีมและยังไม่ปั้น max ผมแนะนำให้ปั้นเลยปั้นตอนนี้ก็ยังทันแล้วก็เป็นตัวที่คุ้มอยู่มากๆเดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่า skill จะกว้างขนาดไหนนี่ความลึกก็อย่างที่เห็นเลยว่าขนาดแบบ Ranger มาประชิดหน้าตัวเราแบบนี้มันยังข้ามขนาดนี้เลย นี่โอ้โหคือไม่ต้องถามถึงแล้วแหละว่าทำไม Ranger ตัวนี้ถึงติด meta แค่นี้ก็รู้ๆกันแล้วว่าตัวนี้มันโกงขนาดไหน damage ของเขาคือข้ามระดับสองแล้วก็ลึกมากๆความกว้างของ skill คือมีให้เห็นประมาณ หกร้อยถึงแปดร้อย จุดกันเลยสำหรับเจ้าตัวของยมทูตและ summon ของเขาเป็น summon ที่ถึกอึดถึกทนแล้วก็ครบเครื่องมากๆใครที่ต้องการตัวป่วนแบบเจ๋งๆเลยผมยกให้ตัวนี้เลยเป็นตัว number one ในใจผมเลยสำหรับตัวนี้ตัวถัดไปไปรีวิวตัวของบราวล็อกกันบ้างซึ่งก็ถือว่าเป็นคลิปรีวิวย้อนหลังกันหน่อยละกันเนื่องจากว่า Ranger ตัวนี้ก็ไม่มีแบบอ่าคนรีวิวมานานแล้วเดี๋ยวผมมารีวิวให้ดูว่าตัวนี้การใช้งานเป็นยังไงกันบ้างซึ่งการใช้งานในลีกทั่วไปผมว่าตัวนี้มันก็ยังเก่งอยู่มากๆแล้วก็ในลีกระดับสูงคือขาดไม่ได้เลยนี่ damage ของเขาถึงแม้ว่าจะไม่ข้ามเหมือนแต่ก่อนแล้วแต่ก็ยังกว้างอยู่ก็อย่างที่เห็นเลยว่าถ้า Ranger มาประชิดหน้าป้อมแบบนี้ความกว้างของ skill ก็มีอยู่ประมาณห้าร้อยจุดกันเลยซึ่งมันกว้างมากๆถ้าไปเล่นใน พี วี พี ความกว้างของ พี วี พี มันไม่เท่ากับด่านหลักอยู่แล้วยังไงตัวนี้ก็ยังเป็นตัวที่เกรียนอยู่วันยังค่ำเดี๋ยวลองไป จัดทีมแล้วก็ลองไปเล่นกันดูแล้วกันว่าสองตัวนี้เล่นคู่กันมันจะเป็นยังไง ตอนนี้ผมได้ทำการจัดทีมมาแล้วเดี๋ยวเรามาลอง test กันที่ พี วี พี ลีกทองกันหน่อยละกันว่าลีกทองของเราจะพอที่จะยื้อ damage ตัวของโยมทูตกับบาวล็อกได้อยู่หรือเปล่าทีมแรกที่เราเจออาจจะไม่ค่อยแข็งแกร่งพอเดี๋ยวผมขอรีหน่อยละกันเอาทีมที่แบบนี่เอาทีมระดับนี้เลยเดี๋ยวผมจะมาทดสอบให้ดูว่าการใช้งานสองตัวนี้เป็นยังไงกันแน่ซึ่งผมได้ทำการจัดทีมมาประมาณนี้เลยก็จะเน้นเป็นตัว damage ถึง สอง ตัว ตัวชนที่เป็น summon ถึง สอง ตัว แล้วก็ combo เพิ่มแร่ หนึ่งพัน และมีตัวของชิงิโอเอามา buff เพิ่มระยะ skill ให้กับตัวของบาวล็อกกับโยมทูตอีก บอกได้เลยว่าทีมนี้ perfect มากๆ และผมบอกเลยว่าใครที่กดเจอทีมผมสามารถตีได้เลยมา มาดูกันว่าเกมนี้จะเป็นไงสำหรับ สอง คู่หูบาวแบบนี้ โอ้โห ผมใช้บาวถึง สาม ตัวเลยบอกเลยว่าเป็น สาม ตัวที่ถือว่าโกงมากๆนะตอนนี้ถึงแม้ว่าเจ้าตัวของอดูบิสจะหลุดทีมไปบ้าง แต่ก็เดี๋ยวถ้า combo ตัวหนืดกลับมาผมว่ายังไงก็ comeback อยู่ดีนี่ โอ้โห ก็อย่างที่เห็นเลยว่าทีมฝั่งตรงข้ามแทบไม่ต้องกระดิกนิ้วกันเลย โอ้โห คือเล่นง่ายมากๆ ตั้งแต่ปั้น สอง ตัวนี้ขึ้นมาผมว่าน่าจะไปจบต่ำๆก็ลีกเพชรสองเพชรหนึ่งกันเลยสำหรับไอดีนี้เกียร์ก็ถือว่าสุดอยู่ด้วยอ่ะก็ประมาณนี้แล้วกัน ถือว่าการทดสอบในคลิปนี้คร่าวๆผมมาปั้น Ranger มาแบกทีมแล้วกัน แล้วก็ถือว่ามารีวิวเล็กๆน้อยๆกับ Ranger สองตัวนี้ด้วยว่า สอง ตัวนี้เป็นยังไงกันบ้าง แล้วก็ทำไมผมถึงปั้น max ผมก็บอกเหตุผลไปหมดแล้ว เรามาดูกันที่ลีกตำนานกันหน่อยดีกว่าว่าตอนนี้ยังใช้กันอยู่ไหม ซึ่งทีมแรกก็แน่นอนแหละว่าต้องใช้แน่นอนนี่แพ็คคู่กันเลยสำหรับเจ้าตัวของบราวล็อกกับบราวโยมทูตอ่ะบางคนอาจจะเห็นใช้แบบพวกอ่าเหล่านี้เพิ่มขึ้นก็ได้ครับผมอย่างเช่น ใช้เป็น สอง ตัวหรือว่าอาจจะใช้ตัวอื่นที่เป็นแร่หนืดเข้ามาเสริมอีกอ่ะทีมนี้ก็ใช้เหมือนกัน แล้วก็มีตัวของบราวล็อกด้วยนี่ ก็อย่างที่เห็นเลยว่าอ่าทีม top ตำนานส่วนใหญ่แล้วอันดับ top สิบ เขาจะไม่เอา สอง ตัวนี้ออกจากทีมกันเลยนี่ ตัวแรกก็เห็นแล้วตัวที่ สอง ก็ตามมาเหมือนกัน สอง ตัวนี้เป็นตัวที่โกงมากๆ แล้วก็เป็นตัว meta ที่ขาดจากทีมไม่ได้เลยผมบอกได้เลยว่าถ้าหลุดทีมปุ๊บคือชิบหายแน่นอนนี่อย่างที่เห็นก็ใช้กันแทบทุกทีมเลย อันนี้ผมก็มา confirm ไว้ละกันว่า สอง ตัวนี้ก็ยังเป็นตัวที่เกรียนอยู่มากๆ แล้วก็โกงมากๆด้วย ใครที่มีก็อย่าลืมมาคอมเมนต์หน่อยละกันว่าการใช้งานเป็นยังไงกันบ้าง ซึ่งผมบอกได้เลยว่าหลายคนก็น่าจะพูดในเสียงเดียวกันว่าโกงแล้วก็เกรียนมากๆนั่นเอง และถามว่าโคลาโบในเดือนนี้ยังน่าเปิดอยู่ไหม ตอนนี้ตู้เพิ่มโอกาสคู่เก่งก็มาแล้วสำหรับใครที่มีตั๋วกาชาเหลืออยู่ก็มาเปิดกันได้ ซึ่งตัวที่เก่งที่สุดในรอบนี้เป็นเจ้าตัวของกินโทคิ ที่จริงมันชื่อว่าซากาตะคินโทกิ ตั้งแต่ที่ผมดูเรื่องนี้มาผมก็อาจจำชื่อตัวนี้ได้แค่ครับว่าคุณกินนอกเหนือจากนั้นผมก็ไม่ได้จำแล้ว ตัวนี้เป็นตัวที่โกงมากๆ damage ลึก คนที่บอกว่าตัวนี้ skill กว้างอันนี้ผมขอค้านหน่อยละกัน ซึ่งตัวนี้เป็นตัวที่ damage ลึกมากๆ ถ้าไปคู่กับอ่าบอสคนนอกกฎหมาย หรือจะเป็นชินิโอหรือจะเป็นตัวของเฟทุนก็ตาม ตัวนี้จะกว้างได้ถึง แปดร้อย ถึง พัน จุดได้เลย บางทีเห็นแบบสุดจอก็มีเหมือนกัน ซึ่งตัวนี้ความแม่นมันแม่นมากๆ แม่นทุกธาตุแล้วก็แม่นทุกสาย ไม่จำเป็นต้องเป็นตัวแพ้ทางหรือชนะทางธาตุตัวนี้เก็บได้หมดเลย และความที่มันโกงอยู่แล้ว มันมี cooldown skill ที่โกงมากขึ้นอีก เนื่องจากว่า cooldown skill ของเขาเอื้ออำนวยกับ Ranger ตัวนี้มากๆ ใครที่สลับเป็นร่าง เก้า ดาวหรือว่าร่าง hyper cooldown skill ที่ สอง หรือว่า cooldown skill damage ที่เป็นพลังคลื่นเต่า มันจะ cooldown อยู่ที่ หก วิ ซึ่งมันพอดีกับ stun ของมันเลย พอมัน stun หมดปุ๊บ มันก็สาด skill ต่อ คือไม่ต้องเล่นกันเลยอะใครที่ไม่เปิดคือผมว่าพลาดแน่นอน แล้วก็ ไอ ดี ป้ายม่วงของผมตอนนี้คือลังเลอยู่ว่าจะเอา ruby เปิดดีไหม เพราะว่าถ้าผมได้ Ranger ตัวนี้มา มีโอกาสที่ผมจะขึ้นไปพิชิตลีกตำนานได้ แล้วก็ไปที่ลีก Master หนึ่งได้เหมือนกัน แต่ว่าถ้าผมแบบไปเปิดในรอบของคริสต์มาสแล้วเปิดได้อาเกียร์คริสต์มาสที่เป็นเกียร์ของตัวบิน อันนั้นก็มีสิทธิ์ที่ผมจะขึ้นลีกตำนานได้เหมือนกัน ซึ่งตอนนี้ผมยังลังเลอยู่ว่าจะเอาอันไหนดี ซึ่ง combo เพิ่มแร่ หนึ่งพัน ในทีมตอนนี้ก็มีอยู่ สาม ตัวแล้ว ถ้าผมเปิดเพิ่มอีกมันก็จะดีกับทีมผมขึ้นไปอีกนั่นเอง ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงที่แบบตัดสินใจอยู่ ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาละกันว่าอยากจะให้ผมเปิดเกียร์ให้ดู หรือว่าเปิด Ranger ให้ดู ซึ่งผมบอกได้เลยว่ารอบนี้ผมซัดยันการันตีแน่นอน และผมไม่หยุดจนกว่าผมจะได้สิ่งที่ผมต้องการสำหรับคลิปนี้ก็ไว้ประมาณนี้กัน ส่วนใครที่อยากจะเติมแพ็กเกจ Ruby หรือว่าแพ็กเกจอื่นๆ ต่างๆ ในเกม LINE Rangers ในระบบ iOS ผมก็ขอแนะนำเป็นร้านเจน้ำกระทะ Top Up Center เลย ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย แล้วก็เปิดมานานกว่า หก ปี ทางร้านรับเติมทุกแพ็กเกจในระบบ iOS ไม่ว่าจะเป็นแพ็กเกจ Ruby คูณสอง แพ็กเกจป้อม แพ็กเกจพาร์ทก็สามารถไปเติมกันได้ที่ร้านเจน้ำกระทะ Top Up Center ได้เลย หรือใครที่เป็นผู้ใช้งานแอป UgPhone อยู่อยากจะจัดแพ็กเกจรายวัน แพ็กเกจรายปี ก็ไปเติมกันได้ที่ร้านเจน้ำกระทะ Top Up Center ลิงก์ก็จริง เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์มาให้ใต้ description แล้วก็ใต้ปักหมุดคอมเมนต์เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้ประมาณนี้กัน ก็สำหรับคลิปหน้าผมบอกได้เลยว่าผมจะปั้นให้สุดมากกว่านี้แน่นอน แต่ตอนนี้ก็แค่นี้ผมก็ว่าน่าจะสุดพอแล้วแหละ แล้วก็น่าจะเผาผลาญแบบทรัพยากรที่ผมอุตส่าห์เก็บมา สอง ปีได้มากที่สุดเท่าที่ผมจะทำได้แล้วแหละ ก็ไว้ประมาณนี้กัน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อน สวัสดีครับ